สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสำหรับ ผู้เลี้ยงมือใหม่นะคะ หรือว่าผู้ที่กำลังจะเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ก็อยากให้ดูคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะเลี้ยงน้องนะคะ การเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์นะคะ อย่างแรกเลย คุณต้องมีเวลาให้เขามากพอนะคะ ที่จะดูแลและเล่นกับเขา เพราะถ้าหากคุณไม่มีเวลานะคะ แล้วก็เลี้ยงพวกเขาอย่างทิ้งๆขว้างๆนะคะ ชูก้าที่เราเลี้ยงมันก็อาจจะดุแล้วก็ไม่เชื่องกับเรานะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็อาจจะไม่อยากจะเลี้ยงเขาต่อนะคะทำให้ชูก้าตัวนั้น โดน ปล่อยทิ้งนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะก็คือคุณทรัพย์นะคะ คุณจะต้องมีเงินสำรองตลอดเวลานะคะ เพราะการเลี้ยงชูการ์ไกลเดอร์ ไม่ว่าแค่ซื้อมาและจบไปนะคะ มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายตามหลังมานะคะ ก็อย่างเช่น พวกค่าอาหารนะคะ ค่าอุปกรณ์การเลี้ยงต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีค่า รักษาพยาบาลนะคะ เวลาที่น้องเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ต้องมีพื้นที่นะคะ คุณจะต้องมีพื้นที่ที่ กว้างพอในการเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีที่วางกรงนะคะ เพราะชูก้าเป็นสัตว์ที่ต้องกระโดดเล่นไม่ว่าจะเลี้ยงอยู่แต่ในกรงเล็กๆนะคะ ก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้กระโดดแล้วก็ไต่เล่นเพื่อออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องกลิ่นนะคะ เรื่องกลิ่นเป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ชูการ์ไกลเดอร์เป็นสัตว์ที่มีกลิ่นนะคะ อาจจะเกิดจากฉี่หรือว่าอึที่เปื้อนอยู่ตามที่นอนของเขานะคะ แล้วก็ต่อมกลิ่นของชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ซึ่งกลิ่นนั้นอาจจะรบกวนใจของผู้เลี้ยงนะคะ ข้อนี้ ก่อนที่จะเลี้ยงก็ต้อง ตัดสินใจแล้วก็คิดให้ดีๆนะคะ แล้วก็ความดูแลเอาใจใส่นะคะ คุณควรดูแลเอาใจใส่เขาบ่อยๆนะคะ ตรวจดูอาการต่างๆว่ามีอะไรผิดปกติไหมนะคะ เพราะว่าชูการ์ไกลเดอร์ป่วยจะไม่ค่อยแสดงอาการนะคะ อาจจะอยู่ๆก็เป็นหนักขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะตายได้กระทันหันนะคะ โรงพยาบาลหรือคลินิกพิเศษนะคะ ชูก้าเป็นสัตว์พิเศษนะคะ ซึ่งอาจจะไม่สามารถรักษาอาการป่วยต่างๆ ได้ตามโรงพยาบาลสัตว์ทั่วไปนะคะ จะต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีหมอสัตว์พิเศษเท่านั้นนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะก็คือใจนะคะ ข้อนี้สำคัญนะคะ คุณควรมีใจที่รักจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าเลี้ยงตามกระแสนะคะ พอเบื่อก็ปล่อยทิ้งนะคะ ใจที่อดทนต่อการป้อนนมนะคะ เพราะว่าต้องป้อนนะคะ ช่วงวัยเด็ก ต้องป้อนทุก4ชั่วโมงนะคะ เพราะคุณต้องป้อนนมไปตลอดชีวิตของเขานะคะ ใจที่อดทนต่อเสียงขู่ในระยะแรกนะคะ ที่เขาผิดกลิ่นนะคะ ใจที่อดทนต่อการกระทำ ที่เขาไม่เชื่องกับเรานะคะ เพราะชูก้าแต่ละตัวมีนิสัยแตกต่างกันนะคะ ซึ่งคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับเขาก่อนนะคะ ส่วนเรื่อง การกินและ อาหารของชูก้านะคะ โดยมากชูก้าไกลเดอร์ระยะแรกนะคะ ที่เพิ่งหย่านมจากแม่มาอายุ 2.5-3 เดือนแรกนะคะ จะให้นมผสมน้ำร้อนในอัตราส่วน 1:3 หรือว่า 1:4 นะคะ ก็แล้วแต่นมที่เราใช้นะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการปรับท้องนะคะ และจะปรับท้องช่วงแรกประมาณ 2-4 วันนะคะ แนะนำให้เป็นนมแมวนะคะ นมสุนัข นมแพะนะคะ ยกเว้นนมวัวค่ะ ในส่วนของปริมาณของอาหารนะคะ ช่วงอายุ 2 เดือนแรกนะคะ วันละ 6-8 ครั้งนะคะ เป็นช่วง วัยเจริญเติบโตนะคะ ช่วงต้นเดือนที่ 2-3 นะคะ วันละ 4-6 ครั้งนะคะ ก็จะมีเวลา 6 โมงเช้า 10 โมงเช้านะคะ บ่าย 2 6 โมงเย็นนะคะ 4 ทุ่มแล้วก็ตี 2 นะคะ ช่วงต้นเดือนที่ 3-4 นะคะ วันละ 4-2 ครั้งนะคะ หรือตอนเช้าและตอนที่เราจะนอนนะคะ ช่วง 4 เดือนขึ้นไปนะคะ วันละ 1-2 ครั้งนะคะ หรือ ก่อนนอนก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับ นมและอาหารของชูก้าไกลเดอร์นะคะ ชูก้าไกลเดอร์จะเริ่มกินผลไม้กับหนอนในตอน อายุ 4 เดือนนะคะ 4 เดือนขึ้นไปก็สามารถให้ผลไม้ตามฤดูนะคะ แล้วก็พวกหนอนแมลงจิ้งหรีดอะไรต่างๆนะคะ เพราะว่ากระเพาะของเขาจะพร้อมกับอาหารแล้วนะคะ ผักและผลไม้ที่ควรให้ชูก้ากินนะคะ คือผักที่สะอาดนะคะ เป็นไปได้ให้ลวกก่อนให้ชูก้ากินนะคะ กันท้องเสียนะคะ และผลไม้ที่มีรสหวานก็ได้แก่กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ แอปเปิ้ล สาลี่ แคนตาลูป เงาะ ฝรั่ง มะพร้าวอ่อนนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ส่วนมะม่วงสุก มะละกอสุก แตงโมนะคะ 3 อย่างนี้ถ้าให้ชูก้าไกลเดอร์กินนะคะ อึของเขาก็จะออกมาเป็นสีน้ำตาลออกแดงหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ชูก้ากินเนื้ออะไรได้บ้างนะคะ ก็จะมีพวกอกไก่ต้มนะคะ แบบไม่ปรุงรสนะคะ ไข่แดงต้มสุกนะคะ ตับบดต้มสุก แล้วก็เนื้อปลาต้มสุกแบบไม่ปรุงรสนะคะ รวมทั้งเนื้ออื่นๆที่ย่อยง่ายนะคะ ไม่ควรให้กินเนื้อที่ย่อยยากนะคะ และมีส่วนประกอบของน้ำมันสูง เช่นพวกของทอดนะคะ หลายๆคนก็สงสัยว่า เคยมีบางคนนะคะถามมาว่าชูก้าไกลเดอร์กินจิ้งจกจะเป็นอะไรไหมนะคะ ถ้าชูก้าของเรากินจิ้งจกนะคะ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะคะ แต่ให้ชูก้ากินของดิบๆไปนะคะ มันก็คงไม่ดีต่อสุขภาพของเขานะคะ เพราะว่า อาจจะเกิดปัญหา การกินลูกตามมาทีหลังได้นะคะ เวลาที่เขามีลูกนะคะ ส่วนถ้าชูก้าของเรากินแมลงสาบเข้าไปนะคะ ถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้นะคะ แต่ถ้ากินไปเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแมลงสาบเป็นที่รู้ๆกันอยู่นะคะว่า เขาอยู่ตามท่อน้ำนะคะ แล้วก็สิ่งที่สกปรกนะคะ เพื่อสุขภาพของน้องๆนะคะ ก็จะกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ และนี่ก็เป็นคลิปข้อมูลนะคะสำหรับผู้เลี้ยงมือใหม่นะคะ หรือผู้เลี้ยงที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะรับน้องมาเลี้ยงดีไหมนะคะ ก็ต้องไตร่ตรองว่าเรามีเวลามากพอไหม มีเงินพอไหม เวลาที่น้องเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ มีใจรักจริงหรือเปล่านะคะ ยอมรับ ข้อดีข้อเสียของชูก้ามันก็มีแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนข้อเสียก็จะเป็นพวกเรื่องกลิ่นนะคะ ถ้าเรา ไม่ยอมรับข้อนี้นะคะ เราอาจจะเลี้ยงเขาไม่ได้นะคะ หรือว่านิสัยของเขาว่ามันเข้ากับเราได้หรือเปล่านะคะ